เกิดอยากถ่ายภาพออกมาแล้วแสงนวลๆแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วมือถือก็ทำได้ ภาพเหล่านี้นะครับเป็นภาพจากมือถือล้วนๆ ไม่ได้มีการใช้ไฟอะไรเพิ่มเติม เพราะว่าเรามี Aura Light Portrait ครับ เป็นดวงไฟแฟลชแบบใหม่ที่สว่างจ้า และนี่คือน้องใหม่มาในราคาน่าคบหากับ vivo V29e 5G สบายดีทุกคนนะครับ ผมพัดนะครับแห่ง droidsans และก็ vivo V29e 5G ครับ สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดที่เป็นน้องเล็กของตระกูล V แต่ทาง vivo ก็จัดเต็มนะครับในเรื่องของสเปคกล้องฟังก์ชันฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่ได้มานั้นแทบไม่ต่างจากตระกูล V29 รุ่นพี่เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสงแฟลชที่สว่างจ้านะครับ อย่างระบบ Aura Light Portrait 2.0 และก็ยังมีส่วนของตัว Smart Color Temperature นะครับ ใช้จับอุณหภูมิสีด้วย ซึ่งรอบนี้ก็มาพร้อมกับตัวเครื่อง 2 สีที่แหวกมากๆครับ อย่างในมือผมตอนนี้คือสี Forest Black ครับเรียกว่าเป็นโทนสีที่มีทั้งความเขียวและความดำในตัวเดียวกัน เหมือนกับเป็นความลึกๆของป่าดงดิบ ส่วนอีกสีหนึ่งจะเรียกว่า Ice Creek Blue นะครับ เป็นสีฟ้าที่มาพร้อมกับลวดลายคริสตัลเกล็ดน้ำแข็งอยู่บนฝาหลัง ตัวเครื่องยังบางเพียงแค่ 7.69 มิลลิเมตรพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาดใหญ่นะครับผม 6.67 นิ้วที่ refresh rate 120 Hz ไฮไลท์ของ vivo V Series นะครับก็จะเป็นเรื่องของกล้องนะครับ อย่างตัวนี้นะครับกล้องหลังคู่ก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 1.79 นะครับ ส่วนตัวกล้อง Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 ซึ่งตัวโมดูลกล้องที่จัดเรียงเอาไว้ตรงนี้นะครับผมจะเห็นว่ายังมี LED flash ให้ใช้งานอยู่ เพื่อไว้ใช้เป็นไฟฉายครับ แต่สำหรับการถ่ายภาพแล้วก็ต้องมาใช้ตัวนี้เลยกับ Aura Light Portrait 2.0 นะครับที่เป็นวงแหวนดวงไฟ ซึ่งสามารถจะปรับเปลี่ยนอุณหภูมิสีได้ด้วยนะครับ เพราะมีตัวของ Smart Color Temperature ทำงานร่วมกันด้วย และด้วยความที่ตัวดวงไฟ Aura Light มันสว่างมากๆครับ มันก็เลยสามารถใช้งานได้ทั้งเวลากลางวันแล้วก็เวลากลางคืนนะครับ คือเราจะคุ้นเคยกับรุ่นก่อนอันนี้ที่เรา demo ให้ดูว่าเฮ้ยตอนถ่ายกลางคืนเนี่ยมัน fill แสงเติมแสงได้สว่างหน้าเนียนสวยเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับมันก็ยังสามารถใช้นะครับช่วยลบเรื่องของเงาแล้วก็เพิ่มแสงให้กับแบบได้ด้วย ด้วยความพิเศษของตัว Aura Light นะครับผมที่มาพร้อมกับตัว Smart Color Temperature เนี่ยทำให้สามารถจะเลือกปรับเปลี่ยนอุณหภูมินะครับคือมีตั้งแต่ 1,800 ถึง 4,500 เคลวิน ก็คือจะมีโทนสีที่ออกแนวขาวๆ ฟ้าๆ กับโทนสีที่ออกเหลืองๆ ส้มๆ นะครับให้เลือกใช้งานตามสถานการณ์ ซึ่งในการใช้งานปกตินะครับมันจะมาในโหมด auto ซึ่งจะมีการปรับแสงอัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดอยากจะปรับสภาพแสงเองนะครับก็แค่เอานิ้วมาแตะแล้วแค่สไลด์ตรงบาร์ตรงนี้ครับก็สามารถจะเลือกปรับเรื่องของเคลวินได้เลย 1,800 ถึง 4,500 เคลวิน นอกจากใช้ในการถ่ายภาพ Portrait นะครับเติมแสงให้ใบหน้าให้มันดูแบบสว่างวิ้งและเนี่ยและในการถ่ายภาพอาหารครับถ้าเกิดเราเลือกปรับตัวของ Aura Light เป็น Warm Tone ครับมันก็จะเป็นการเติมสีโทนอุ่นทำให้อาหารนั้นดูน่ากินมากขึ้นด้วย ส่วนในการถ่ายภาพ Portrait นะครับหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยกล้องหลังของ V29e 5G เนี่ยมันมีแค่ตัวกล้อง Wide กับ Ultra Wide เท่านั้น ไม่มีและ Portrait หรือว่าเลนส์ Telephoto นะครับแต่จริงแล้วตัวเซ็นเซอร์ของกล้องหลัก vivo V29e 5G นะครับมาพร้อมความละเอียดสูงถึง 64 ล้านพิกเซล เพราะฉะนั้นการถ่ายภาพลักษณะของ Portrait หรือการซูมเข้าไปด้วยตัวกล้องหลักนั้น ก็ยังสามารถจะเก็บรายละเอียดได้ และก็ทำให้ระยะของการถ่ายภาพเนี่ยอยู่ในระยะ Portrait เช่นเดียวกัน คือประมาณ 48-50 มม นอกจากนั้นครับในโหมด Portrait เอง ตัวของ vivo V29e 5G นะครับก็ยังมาพร้อมกับฟังก์ชันฟีเจอร์เสริมอีกเพียบเลยครับ อย่างเช่นถ้ากดมาที่โหมด Portrait หรือถ่ายภาพบุคคลนะครับ เราก็เห็นเลยว่ามีทั้งเรื่องของการปรับสไตล์นะครับ อยากให้สไตล์ของภาพเป็น Mood and Tone แบบไหนนะครับ เลือกปรับฟิลเตอร์โทนสีได้อีก แล้วก็เอฟเฟกต์แสงครับที่อาจจะต้องการเพิ่มพวกแสงด้านหน้าหรือว่า rim light เข้ามาก็สามารถเลือกได้นะครับ พร้อมกันนั้นครับก็ยังสามารถเลือกปรับเรื่องของโหมด Beauty และก็ยังมีเรื่องของค่า F นะครับเพื่อจะได้จำลองเรื่องของระยะการเบลอชัดลึกชัดตื้นให้มีมิติมากขึ้น โดยในส่วนของค่า F หรือว่ารูรับแสงนะครับ ตรงนี้นอกจากจะปรับระยะได้แล้วนะครับ ก็ยังมีเรื่องของสไตล์ดวงไฟ bokeh ที่สามารถจะเปลี่ยนได้ด้วย คือสามารถจะเลือกเปลี่ยนจาก bokeh วงๆครับมาเป็นลักษณะของหัวใจ ดวงดาว ผีเสื้อ หรือแม้แต่ซากุระนะครับก็สามารถทำได้ ส่วนโหมดอื่นในการถ่ายภาพนะครับจะมีทั้งตัว Night Mode ถ่ายกลางคืนสว่างนะครับ หรือจะเป็นฟีเจอร์อย่าง Double Exposure นะครับ ถ่ายภาพ 2 ครั้งแล้วก็เอามาซ้อนกัน มีโหมด Super Moon นะครับ ถ่ายภาพท้องฟ้ากับพระจันทร์แล้วก็วิวเมืองได้ โดยจะมีการใช้ AI ช่วยขยายพระจันทร์ให้มันดูใหญ่ขึ้น ดูสวยงามมากขึ้น แต่เผอิญว่าในช่วงนี้บ้านเราเป็นคืนข้างแรมครับ ก็เลยไม่มีโอกาสไปถ่ายภาพพระจันทร์มาให้ดูกัน ส่วนตัวกล้อง Ultra Wide ครับก็สลับถ่ายภาพมุมกว้างนะครับ ไปเก็บพวก Landscape เก็บพวก Cityscape หรือว่าถ่ายภาพในร้านที่แบบมันดูใหญ่ๆกว้างๆขึ้นได้ ส่วนกล้องหน้าของ vivo นะครับหลายคนก็ชื่นชอบอยู่แล้วนะครับ ทั้งเรื่องของการถ่ายภาพมาดูคมชัด มีเรื่องของ Beauty Mode ในการเกลี่ยใบหน้า เพิ่มความเนียน และก็สีสันสีผิวก็ดูดี ซึ่งกล้องหน้าของ vivo V29e 5G นะครับนอกจากได้เซ็นเซอร์ความละเอียดสูงถึง 50 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.0 นะครับยังมีเรื่องของ Auto Focus แล้วก็มีระยะของเลนส์กว้างถึง 92 องศาครับทำให้เป็นกล้องหน้าตัวเดียว แต่ว่าสามารถใช้งานได้หลายฟังก์ชัน อย่างเช่นเรื่องของการถ่ายเซลฟี่คนเดียวนะครับ อันนี้ก็สามารถจะเลือกปรับระยะได้ และยังมีระบบ auto focus นะครับ เพราะฉะนั้นจะถ่ายเซลฟี่แบบยืดออกไปไกลหน่อยหรือ close up เข้ามาก็ยังคมชัดครับ พร้อมกับระบบ eye tracking นะครับหรือว่าการล็อกดวงตาเวลาถ่ายด้วย เรียกว่าล็อกโฟกัสเข้าที่ตาเราแน่นอน เพราะฉะนั้นหน้าคมชัดทุกรูป และด้วยความที่ตัวกล้องหน้านะครับมันมีเลนส์กว้างถึง 92 องศานะครับทำให้เราเลือกการถ่ายภาพที่ระยะ 0.8 เท่านะครับแล้วยืดแขนออกไปเนี่ยภาพจะกว้างมาก เหมาะสำหรับการถ่ายภาพเซลฟี่แบบกลุ่มครับ เข้ามาได้เป็น 10 คนน่ะ ส่วนเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับ ตัวกล้องหลังของ vivo V29e 5G นะครับ ความละเอียดสูงสุดของวิดีโอกล้องหลังคือ Full HD ที่ 60 เฟรมครับ ส่วนใครที่อยากได้วิดีโอแบบนิ่งๆนะครับ เนียนๆเลยเนี่ย ตัวนี้มาพร้อมกับระบบกันสั่นที่เป็น Gimbal Stabilization ด้วยนะครับ เรายังได้ความละเอียดที่ 1080p Full HD เหมือนเดิมครับ แต่ว่าเรื่องของ frame rate เนี่ยมันถูกปรับมาที่ 30 เฟรม ส่วนใครที่อยากถ่ายวิดีโอพร้อมกับเปิด Beauty หน้าเนียนไปด้วยนะครับ อันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าเราเปิด Beauty ไปแล้วเนี่ย ตัววิดีโอจะถูกปรับมาที่ความละเอียด HD 720p โดยอัตโนมัติครับ ส่วนตัวกล้องหน้านะครับ ความละเอียดของการถ่ายวิดีโอนั้นสูงสุดที่ 1080p 30 เฟรมนะครับ แต่ข้อดีก็คือเราสามารถจะเลือกเปิดเลนส์กว้างสุดได้นะครับทำให้เวลาถ่ายวิดีโอแบบเดินเล่าเรื่องราวหรือเป็น vlog นะครับ อันนี้ก็จะเห็นภาพที่กว้างขึ้นนะครับ ไม่ได้เห็นแต่หน้าเราแล้วแต่วิวข้างหลังด้วย ส่วนโหมดอื่นที่เข้ามาเสริมการถ่ายวิดีโอนะครับ ก็จะมีทั้งตัวโหมดทำหนังสั้นนะครับ ที่จะมี template มาให้เราเลือกใช้งานนะครับ ก็จะมีเรื่องของโทนสีมีเพลงประกอบ ถ่ายเสร็จปุ๊บมันตัดให้เรียบร้อยเลยนะครับ และอีกแบบหนึ่งก็คือการเปิดใช้งานกล้องหน้าหลังพร้อมกันในการถ่ายวิดีโอนะครับ หรือที่เรียกว่าโหมดมุมมองคู่นั่นเอง ถัดจากเรื่องของกล้องถ่ายภาพ Aura Light Portrait นะครับผมแล้วก็การถ่ายวิดีโอแล้วเดี๋ยวมาต่อที่สเปคตัวเครื่องกันบ้างนะครับ รุ่นนี้ก็มาพร้อมกับหน้าจอ 6.67 นิ้ว เป็นหน้าจอ AMOLED E4 ลดแสงสีฟ้า ความละเอียด Full HD Plus มาพร้อมกับ refresh rate ที่ 120 Hz นะครับ ส่วนเรื่องความสว่างนั้นสูงสุดที่ 800 nit แต่ในโหมด Auto Brightness และเวลาเจอแสงแดดจ้าๆนะครับ มันสามารถจะเร่งขึ้นไปเป็น max ความสว่างที่ 1150 nit ได้ แล้วก็ในเรื่องของเสียงนะครับ เห็นว่ามีการปรับมาใช้ลำโพงที่มีขนาดใหญ่ขึ้น SK16 ครับ ตัวนี้ก็ช่วยให้เรื่องของเสียงนั้นมีความดังมากขึ้นแล้วก็ใสขึ้นด้วย ส่วนในฝั่งของชิปเซ็ตนะครับแล้วการเล่นเกมต้องบอกว่า vivo V29e 5G นะครับใช้ชิปเป็น Snapdragon 695 มากับแรม 12 GB หน่วยความจำภายใน 256 ครับทำงานบน Android 13 แล้วก็อยู่บน Funtouch OS 13 ซึ่งตัวระบบของ Funtouch OS ครับก็จะมีฟีเจอร์อย่างพวกการขยายนะครับเรื่องของ RAM สามารถจะเปิด RAM เพิ่มได้อีก 8 GB ครับโดยการเปลี่ยนหน่วยความจำตัวเครื่องไปใช้เป็น RAM อีกส่วนหนึ่ง มีระบบ Multi Turbo นะครับช่วยเรื่องของการใช้งานตัวเครื่องครับเร่งประสิทธิภาพของตัวระบบให้มีการตอบสนอง แล้วก็แอนิเมชันต่างๆ ดูลื่นไหลมากขึ้น และสำหรับสายเกมครับก็มี Ultra Game Mode ครับให้เราสามารถจะเลือกปรับแต่งตั้งค่าต่างๆ ป้องกันการรบกวนระหว่างการเล่นเกมนะครับอย่างเช่นการปิดการแจ้งเตือนไปเลยนะครับแล้วก็ปรับเรื่องของ CPU GPU ให้มาเน้นที่การเล่นเกมโดยเฉพาะ โดยในเกมที่รองรับตัวระบบของ Ultra Game Mode ครับก็จะมีฟีเจอร์เพิ่มให้ด้วย อย่างเช่นในเกม PUBG ครับสามารถจะเลือกเปิดระบบสั่นแบบ 4D ได้ หรือเกมอย่าง ROV ครับก็สามารถจะไปเลือกเปิดนะครับการควบคุม frame rate ให้มันนิ่ง smooth ตลอดเกมก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งเอาจริงตัวชิป Snapdragon 695 นะครับก็สามารถจะเล่น ROV ได้สบายๆที่ frame rate เฉลี่ย 59-60 เฟรมอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราเปิดบันทึกหน้าจอไปพร้อมกันด้วยเนี่ยผมเจอมีแกว่งบ้างเล็กน้อยนะครับซึ่งไปเจอหนักสุดเนี่ยคือตอนที่แบบมีเข้า teamfight ครับที่ร่วงมาประมาณ 40 แป๊บเดียวครับแล้วเด้งกลับขึ้นมาใหม่ ส่วน PUBG ก็สามารถจะเลือกเปิด frame rate ที่ Ultra ได้นะครับเพื่อความลื่นไหลของภาพและการควบคุม แบตเตอรี่ของตัวนี้นะครับความจุ 4,800 มิลลิแอมถ้าเกิดไม่เอาไปเล่นหนักจริงจังครับอยากใช้เล่นเกมติดต่อกัน 3-4 ชั่วโมง หรือว่าไปถ่ายภาพเป็นร้อยภาพนะครับแบตความจุนี้กับรุ่นนี้อยู่ได้ทั้งวันสบายๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายใช้งานดุจริงจัง มีเครื่องเดียวต้องการทำทุกอย่างเล่นเกมด้วยถ่ายรูปด้วยไลฟ์สดด้วยนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวของ vivo V29e 5G นะครับก็ยังมาพร้อมกับหัวชาร์จไว 44 วัตต์ครับ ก็คือที่ความเร็วในการชาร์จแบบนี้นะครับ ครึ่งชั่วโมงคุณได้แบตเตอรี่กลับมา 50%แล้ว แล้วก็ใช้เวลาชาร์จจนเต็ม 100%เนี่ยประมาณชั่วโมงกว่าๆ โดยรวมจากที่ลองใช้งานมานะครับแม้ว่าเจ้า vivo V29e 5G เนี่ยมันจะเป็นน้องเล็กที่ตามมาทีหลังนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ทาง vivo นั้นอัดสเปคจัดเต็มมาให้นะครับ ทั้งเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์กล้อง กล้องหน้ากล้องหลังครับ ความละเอียดสูง มี auto focus ให้นะครับ พวกฟังก์ชันฟีเจอร์ก็ได้เหมือนกับรุ่นพี่ V Series ด้วย สเปคโดยรวมนะครับจากที่ลองใช้มาทั้งเรื่องของการใช้งานทั่วไปการเล่นเกม ก็ถือว่าสอบผ่านสบายๆเหมือนกันนะครับกับสมาร์ทโฟนในช่วงราคาประมาณนี้ทำให้ตัวนี้นะครับน่าจะเป็นรุ่นคุ้มสุดของทาง vivo ที่มี Aura Light Portrait ให้ใช้งาน
vivo V29e 5G นะครับ มาพร้อมกับความจุ RAM 12 ROM 256 ครับ เปิดราคามาที่ 11,999 บาท เรียกมารุ่นเดียวสเปคเดียวนะครับ เริ่มวางจำหน่าย 28 ตุลาคมนี้นะครับ มาพร้อมกับ Exclusive Box Set มีเคสให้ 2 ชิ้น พร้อมกับ VIP Card ประกันตัวเครื่อง 2 ปี แล้วประกันจอแตก 2 ปีนะครับ 1 ครั้ง มีวางขายที่ vivo Brand Shop ทุกสาขานะครับ แล้วก็ช่องทางออนไลน์ทั้งหมด รวมถึง vivo Official Store แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
อย่างที่บอกครับมีเลือก 2 สี สีดำนะครับ Forest Black ออกดำๆเขียวๆนะครับเหมือนสีป่าดงดิบ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือ Ice Creek Blue นะครับที่เป็นลักษณะโทนสีฟ้า มาพร้อมกับผลึกคริสตัลเกล็ดน้ำแข็งอะไรแบบนี้นะครับเรียกว่าสวยคนละแบบแล้วก็แหวกแนวทั้ง 2 สีเลย ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามข้อสงสัยตรงไหนนะครับอยากรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์มาทิ้งเอาไว้ได้นะครับ วันนี้ผมพัฒน์และทีมงาน droidsans นะครับลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ